กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศวันนี้ถึง สิบเก้า ธ.ค.ยอดดอยหนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งอุณหภูมิต่ำสุด สอง องศา ไทยตอนบนอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาลมแรงส่วนกรุงเทพอุณหภูมิ สิบเก้า องศาด้านภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารรายงานสภาพอากาศกับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย วันนี้ วันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังรายงานพยากรณ์อากาศกันเลยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับรายงานสภาพอากาศวันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพยากรณ์อากาศล่วงหน้า ในช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ ส่วนในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวต่อเนื่องกับมีลมแรงนะครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสี่เมตร ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ ข้อควรระวัง ก็ให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงสำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับคาดหมายอากาศ ปลายภาควันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า ดังต่อไปนี้นะครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงตลอดช่วง อุณหภูมิ ลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงตลอดช่วงและอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ หก ธันวาคม ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า ธันวาคม ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงตลอดช่วง และอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด หก ขออภัยครับ สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงตลอดช่วง อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ถึง สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนใหญ่ตอนล่างของภาค ส่วนทางตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้า ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า ทางตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้า ตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกห้า มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบ หกถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงตลอดช่วง อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ เก้า ธันวาคม หกห้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง